ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันค่ะ ชุดรอบตัวเราที่เป็นพืชผักนะคะ วันนี้ศัพท์ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟัง เป็นถั่วชนิดหนึ่งค่ะ คือถั่วฝักยาว เป็นพืชผักที่นิยมนำมาประกอบอาหารรับประทานกันมากนะคะ รับประทานดิบก็ได้ จะทำสุกก็ได้ ทั้งต้มทั้งแกงทั้งผัดนะคะ ถั่วฝักยาวภาษาเขมรออกเสียงว่า សណ្ដែកគួរ សណ្ដែកគួរ แปลว่า ถั่วฝักยาว เราเรียกว่าถั่วที่มีฝักเป็นลักษณะยาวๆ แต่ภาษาเขมรนั้นเรียกว่าសណ្ដែកគួរ กัวเนี่ยนะคะ ภาษาเขมรจะเรียกว่าถั่วฝัก เพราะว่าเป็นคำผสมที่เกิดจากคำว่าសណ្ដែក សណ្ដែកแปลว่าถั่วนะคะ ผสมเข้ากับคำว่า กัว กัว แปลว่าฝัก เพราะฉะนั้นសណ្ដែកគួរถ้าแปลตามรูปศัพท์ก็จะเรียกว่าถั่วฝักค่ะ แต่ของเราแถมยาวอีกด้วยนะคะ ของเขมรเรียกว่าถั่วฝักเฉยๆนะคะ ลองมาฟังตัวอย่างการใช้សណ្ដែកគួរค่ะ ម្ដាយបេសណ្ដែកគួរបាន12គួរ ម្ដាយបេសណ្ដែកគួរបាន12គួរ แปลว่าแม่เก็บถั่วฝักยาวได้12ฝัก សណ្ដែកគួរហាន់បញ្ឆិតស្ដើងស្ដើង សណ្ដែកគួរហាន់បញ្ឆិតស្ដើងស្ដើង แปลว่า ถั่วฝักยาว หั่นแฉลบบางๆបុកសណ្ដែកគួរត្រីឆ្អើឆ្ងាញ់ណាស់បុកសណ្ដែកគួរត្រីឆ្អើឆ្ងាញ់ណាស់ตำถั่วฝักยาวปลากรอบอร่อยมาก ខ្ញុំទិញសណ្ដែកគួរបីខាំខ្ញុំគួរបីខាំแปลว่า ฉันซื้อถั่วฝักยาว3ขีด គេហាន់សណ្ដែកគួរជាកងកង គេហាន់សណ្ដែកគួរជាកងកង เขาหั่นถั่วฝักยาวเป็นท่อนๆค่ะ ทีนี้ท่านผู้ฟังนะคะ ลองฝึกพูดตามนะคะ ถ้าจะบอกว่า ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ และพริกไทยนะคะ จะบอกว่าอย่างไรคะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ และพริกไทยนะคะ ภาษาเขมรก็จะพูดว่า សណ្តែកគួរ ប៉េងប៉ោះ និង ម្រឹត សណ្តែកគួរ ប៉េងប៉ោះ និង ម្រឹត សណ្តែកគួរก็คือถั่วฝักยาว ប៉េងប៉ោះ ប៉េងប៉ោះคือมะเขือเทศ និង ម្រឹត និង ម្រឹត และพริกไทย ก็เป็นศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไปทั้งหมดแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าถั่วฝักยาวกิโลละ 3,500 เรียล ก็จะบอกว่า សណ្តែកគួរ1គីឡូថ្លៃ3500 សណ្តែកគួរ1គីឡូថ្លៃ3500 ถั่วฝักยาวกิโลละ 3,500 คงไม่ใช่ราคาในเมืองไทยนะคะ 3,500 ในที่นี้ก็คือ 3,500 เรียล เวลาที่เขาพูดกันในประเทศเขาก็ไม่ใช้หน่วยเรียลลงไปละค่ะ บอกว่าราคาเท่าไหร่เขาก็จะบอกว่า 3,500 นะคะ ค่ะ วันนี้ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวภาษาเขมรเรียกถั่วฝักก็คือ សណ្តែកគួរ សណ្តែកគួរ นำសណ្តែកគួរไปทำกับข้าวรับประทานนะคะ วันนี้ เวลาของรายการหมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งละค่ะท่านผู้ฟัง แดนคงต้องถือโอกาสลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ ចា សូមគោរពលា
ที่นี่ สถานีวิทยุ